คำเตือนควรเชียร์ที่ราคา1ลูกลงมา หากครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังทันที หากราคาสกอร์สูงเต็มเวลาไหลเกิน 3.25 น้ำ90 ไม่แนะนำให้ร่วมเชียร์นะครับ เพราะหากครึ่งแรกไม่มีประตูราคาสูงในครึ่งเวลาหลังจะไม่สามารถเชียร์ได้ตามแผน โปรดใช้วิจารณญาณในการเชียร์ด้วยความปรารถนาดีจาก 45 นาทีนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกครอบครัว 45 OVR ทุกท่านครับผมก็วันนี้ผมมี ฟุตบอลที่จะมานำเสนอสำหรับสกอร์สูงแรกนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป VIP ประจำวันที่ 15 เดือน 8 64 นะครับ คนที่จะได้ดูคลิปนี้สำหรับกลุ่ม VIP เท่านั้นนะครับ ใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆแบบนี้ก็ @45OVR ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้นะ ส่วน ตอนนี้เนี่ยทาง 45 นาทีเนี่ยเปิดบริการรูปแบบใหม่แล้วนะครับ ครอบคลุมผู้ที่ต้องการที่จะซื้อรายวันแล้วนะครับ คือเราจะซื้อวันไหนก็ได้พร้อมวันไหนเราก็ซื้อวันนั้นนะครับ เพียงในราคา 15 บาทต่อวันเท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเข้ากลุ่มก็ได้ และทางเราได้คัดคู่ที่ดีที่สุดจำนวน 5 คู่นะครับ ของ VIP 1 2 3 และพี่เสือที่มีผลงานที่ดีที่สุดอันดับ 1 และ 2 นะครับ และตอนนี้เนี่ยทางเราเนี่ยได้เปิดระบบการทดลองซื้อขายผ่านทางแอดมินแล้วนะครับ สามารถซื้อได้เลยนะครับ และในเดือนตุลาที่จะถึงเร็วๆนี้ ทางเราจะได้เข้าใช้หน้าเว็บไซต์แล้วนะครับ สามารถฝากเงินผ่านหน้าเว็บ เพื่อซื้อสื่อแล้วนะครับ วันไหนที่ไม่ใช้ก็ไม่ต้องเสียอะไร พร้อมวันไหนเราก็ค่อยกดซื้อนะครับ และเมื่อไหร่เนี่ย เว็บไซต์เสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ยทางเราจะมาแนะนำในการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับ และสุดท้ายนี้ก็สมาชิกก็สามารถสั่งซื้อผ่านแอดมินได้แล้วนะครับ แบบรายวัน ใครสนใจก็แอดไปเลยครับ @over168 ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ก็วันนี้ขอไป ฟุตบอลรัสเซีย D2 นะเตะเวลา 3 ทุ่มนะครับ คู่ระหว่างทีมโรลีน่ามอสโกเนี่ย เล่นสนามกลางนะ เจอสโตกิโนมอสโกครับ ก็มาเริ่มต้นนะ เจ้าบ้านเนี่ยเตะไปเพิ่งเตะไป 4 นัดนะครับ ชนะ 3 ไม่เสมอเลยแพ้ 1 กดประตูคู่แข่งเนี่ยถึง 13 ลูกเลย แล้วก็เสียถึง 6 ลูกนะครับ เก็บคะแนนได้ 9 แต้มรั้งอันดับที่ 2 ซึ่งเจ้าบ้านเป็นทีมที่อยู่ในช่วงที่มั่นใจมากๆนะตอนนี้ ส่วนหลังบ้านเนี่ยเตะไป 3 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 กดประตูไป 6 ลูก เสียไป 4 ลูก ได้คะแนน 4 คะแนนรั้งอันดับที่ 6 นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเกมวันนี้น่าจะแลกกันมันอย่างแน่นอนครับ แต่ที่ผมดูราคาล่าสุดวันนี้เนี่ยราคาของเจ้าบ้านเนี่ยเหมือนจะขาดเลยนะครับ ก็เรามาดูสถิติเจ้าบ้านเล่นในบ้านย้อนหลังทั้งหมด 5 นัดหลังสุดนะ ก็ชนะ 2 แพ้ไป 3 นะครับ กดประตูคู่แข่งฐานะเล่นในบ้านเนี่ยไปถึง 13 ลูกเลยนะ แล้วก็เสียถึง 13 ลูกเหมือนกัน เวลาเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าการันตีเรื่องการทำประตูและเสียประตูที่ชัดเจนเนี่ยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 2 ถึง 2.5 เลยครับ ต่อเกมเนี่ย ส่วน 5 นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านเนี่ย ก็ยิงคู่แข่งได้ทั้งหมด 5 นัดนะครับ ตกเฉลี่ย 1.8 แล้วนะครับ ต้องมีให้เห็นสำหรับ ไอตัวนี้เนี่ยมอสโกเนี่ย ส่วนหลังบ้านเนี่ยสเตอร์กิโน่เนี่ย ย้อนหลัง 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะ 1 นะ แพ้ไป 4 กดประตูคู่แข่งไป 5 ลูกเสียถึง 10 ลูก คือหลังบ้านออกเยือนเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยเสียประตูทุกครั้งนะครับตกเฉลี่ยนัดละ 1.5 เลยนะครับแล้วก็ยิงประตูคู่แข่งได้ทั้งหมด 4 นัดจาก 5 นัดหลังสุดที่ออกเยือนนะ มอสโก ส่วนสถิติของบอลคู่นี้เนี่ยเจอกัน 2 นัดนะครับตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปี 2020 เนี่ยผลที่ออกมาเนี่ย โรลิน่ามอสคาวาเนี่ยชนะทั้ง 2 นัดเลยครับที่เจอกันแล้วก็ ยิงประตูใส่สโตกิโนมอสโกเนี่ยไปถึง 6 ลูกแล้วก็เสียถึง 4 ลูกนะครับและมีประตูครึ่งแรกทั้งหมด 2 นัดที่เจอกันเลย และสถิติ 1 นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านเนี่ย เจอมอสโกเนี่ยชนะไป 1 ครั้งนะผลสกอร์อยู่ที่ 3-2 และอีกนัดเนี่ยก็จบ 3-2 เหมือนกันนะครับคู่นี้คือเจอกันทีไรก็คือจะยิงกันตลอดนะครับ และราคาวันนี้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยให้โรลิน่ามอสคาวาเนี่ยมาต่อ 1 ลูกนะครับจ่ายน้ำ 0.95 ให้หลังให้สโตกิโน่เนี่ย จ่าย 0.85 ส่วนสูงเนี่ยเปิดมา 3 ลูกจ่ายสูง 0.83 จ่ายต่ำ 0.98 ส่วนราคาพูให้โรลิน่ามอสโกเนี่ยชนะ 1.57 ให้พูเสมออยู่ที่ 3.75 และให้พูสโตกิโน่เนี่ย ชนะอยู่ที่ 4.75 นะครับนี่คือราคาเปิดตั้งต้นนะครับราคานี้เนี่ยเจ้าให้ความสำคัญกับทางโรลิน่ามากๆเลยนะครับ ให้ความสำคัญแบบเต็มตัวเลยว่าจะเก็บ3คะแนนได้อย่างแน่นอนเพราะลักษณะพูแบบนี้เนี่ย เป็นลักษณะพูของบอลต่อที่จะเอาชนะไปได้นะครับและราคาปัจจุบันล่าสุดเนี่ยก็ให้โรลีน่าเนี่ยมาต่อ1ลูกเหมือนเดิมจ่ายน้ำ 0.80 ให้รองมอสโกเนี่ย จ่ายน้ำเต็มเลยนะครับส่วนราคาสูงเนี่ยไหลหนีไป3ควบและจ่ายสูง 0.93 จ่ายต่ำ 0.88 และราคาให้โรลีน่าชนะเนี่ย 1.45 พูเสมออยู่ที่ 4.0 และให้สโตกิโนชนะเนี่ย 6.0 นะครับซึ่งถ้าดูจากพูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเป็นราคาของภาษีของโรลีน่าเนี่ยมาดีเลยนะครับแต่มอสโกเนี่ยก็พร้อมที่จะสู้เหมือนกันนะครับซึ่งบอลคู่นี้เนี่ย น่าจะแลกกันนะเพราะว่าสถิติที่เจอกันเนี่ยคงไม่ยิงอยู่ฝ่ายเดียวนะครับ ส่วนราคาสกอร์สูงแรกวันนี้เนี่ยเปิดมาลูกควบลูกครึ่งนะครับจ่ายสูง 0.77 จ่ายต่ำ 2.11 ล้นมากๆนะครับและแฮนดิแคปเนี่ย ครึ่งแรกเนี่ยให้โรลิน่ามาต่อครึ่งลูกเลยนะ จ่าย 2.02 และให้รองมอสโก 1.82 และราคาพูเสมอครึ่งแรกเนี่ยวันนี้เปิดมาอยู่ที่ 2.55 ให้พูโรลิน่าชนะครึ่งแรกอยู่ที่ 2.02 และให้พูมอสโกชนะครึ่งแรกอยู่ที่ 4.28 นะครับ ซึ่งทั้งหมดที่ผมวิเคราะห์มานะครับบอลคู่นี้เนี่ยเจอกันทีไรเนี่ยไม่มีใครยอมใครเลยครับและน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เป็นบอลที่เล่นดีทั้ง2ทีมเลยนะคือกล้าได้กล้าเสียกันทั้ง2ทีม แต่ลักษณะพูตั้งต้นกับพูปัจจุบันเนี่ยล่าสุดเนี่ยเหมือนว่าเจ้าบ้านพร้อมเหมือนว่า ไอ คือเหมือนว่า โรดิน่ามอสคาวาเนี่ยจะพร้อมมากๆกว่านะเพราะว่าแบกราคาถึงขนาดนี้นะผมคิดว่าเนี่ยโรดิน่าน่าจะมีทีเด็ดสลับวันนี้และอีกอย่างหนึ่งอ่ะเวลาบอลคู่นี้เวลาเจอกันเนี่ยคือ2นัดที่เจอกันอ่ะจบ 3-2 ทั้ง2นัดเลยนะซึ่งผมมองว่าวันนี้นะโรดิน่ามอสคาวาเนี่ยคงไม่ยิงอยู่ฝ่ายเดียวและอีกอย่างเนี่ย การที่ไหลสูงแต่เวลาไป3ลูกควบเนี่ยผมว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างสลับวันนี้นะครับก็วันนี้ครับลุ้นประตูและเสียประตูกันทั้ง2ฝ่ายนะครับ ส่วน วันนี้นะไปสกอร์ครึ่งแรกโรดิน่ามอสคาวาเล่นที่สนามกลางครับเจอสโตกิโนมอสโกนะครับเตะเวลา3ทุ่มถ้าครึ่งแรกไม่มาเนี่ยตามกระแทกครึ่งหลังทันทีนะครับส่วนใครสนใจเข้ากลุ่มดีๆก็ @45over @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับส่วนใครที่สนใจทัศนะของรายวันเนี่ยวันละ15บาทเนี่ยจะได้ทั้งหมด5คู่เนี่ยก็แอดไปเลยนะครับ @over168 @over168 ก็สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ